อยากจะกดตังค์แต่ลืมบัตร เอ ที เอ็ม
ธนาคารกสิกรไทยมีขั้นตอนอะไรยังไงอยากรู้ไปดูกันครับ ครับสำหรับขั้นตอนนะครับการกดตังค์โดยไม่ใช้บัตรก็คล้ายๆธนาคารอื่นนะครับอย่างแรกคือต้องมีโทรศัพท์ครับมีแอปนะฮะอย่างที่สองก็ต้องมีตู้ เอ ที เอ็ม ครับเดี๋ยวผมพาไปกดนะฮะ อย่างแรกนะครับก็ให้มาที่แอปธนาคาร กสิกรไทยนะครับต่อมานะครับให้เลือกไปที่ เมนูด้านล่างนะครับธุรกรรมจากนั้นนะครับเราก็ใส่รหัสผ่าน แอปโทรศัพท์ของเรานะครับเมื่อเราใส่รหัสผ่านของเราแล้วเรียบร้อยนะครับมาที่เมนูนะครับถอนเงินบริเวณนี้นะครับเมื่อเข้าสู่หน้าตาเมนูถอนเงินเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีจำนวนเงินตั้งแต่หนึ่งร้อยบาทสองร้อยบาทสามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อยหรือว่าตัวสุดท้ายครับเป็นระบุจำนวนเองนะครับในเคสนี้ผมจะระบุจำนวนเองนะครับอ่ะ คลิกเลือกเมนูเลือกจำนวนเองนะครับเราก็สามารถที่จะใส่ตัวเลขตามที่เราต้องการนะครับครับสำหรับเคสนี้นะครับผมก็จะกดไปหกร้อยบาทก็หกศูนย์ศูนย์ตัวเลขก็จะปรากฏหกศูนย์ศูนย์จากนั้นให้กด ตกลงบริเวณด้านล่างนะครับ แล้วก็กด ยืนยันอีกทีครับ ก็จะได้รหัสแบบนี้มานะครับจากนั้นเราไปที่ตู้กัน โอเคนะครับ พอมาที่ตู้นะครับ มากด ที่เมนูนี้เลยนะครับการถอนตังค์โดยไม่ใช้บัตรคลิกไปหนึ่งครั้ง กดเสร็จเรียบร้อยนะครับเลือก เค พลัส ครับ ก็จะพบเมนูต่างๆนะครับ จากนั้นก็คือมาที่โทรศัพท์ครับเลือกที่สแกนครับจากนั้นก็สแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ในจอ เอ ที เอ็ม นะครับ ในมือถือกดตกลงนะครับในหน้าจอตัวนี้ก็กดยืนยันนะครับ จากนั้นรับเงินครับผม
กรุณารับเงิน
โอเค
ขอให้วันนี้
ครับสำหรับการกดเงินโดยไม่ใช้บัตรนะครับของธนาคารกสิกรไทยนะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครนะครับที่ลืมบัตร เอ ที เอ็ม ของธนาคารกสิกรไทยนะครับก็สามารถทำได้ง่ายๆตามวิธีที่ผมแนะนำนะครับ ครับสำหรับเกร็ดความรู้ดีๆนะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวิดีโอต่อไปนะครับมีอะไรจะนำมาฝากท่านผู้ชมกันทุกคนทุกท่านนั้นเดี๋ยวรอติดตามชมนะครับท้ายที่สุดนี้นะครับก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราก็ด้วยนะครับสำหรับวันนี้คงต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับบ๊ายบาย